Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.Morgan มาสอนกีตาร์อีกแล้วครับ วันนี้มาเรื่องคอร์ดกันนะครับ โครงสร้างของคอร์ดเนี่ยนะฮะ วันนี้ผมจะบอกวิธีเปลี่ยนคอร์ดในฟอร์มของ A นะครับ นี่ฮะ คอร์ด A หลายท่านก็จับอย่างนี้นะ ดูฮะ เห็นไหมครับ ก็คือสายที่สี่ช่องสอง แล้วก็นี่ครับ สายสามช่องที่สองเหมือนกัน แล้วก็สายที่สองช่องที่เนี่ยนะช่องสองเหมือนกันนะครับ ก็จับอย่างนี้ก็ได้ หรืออย่างนี้ก็ได้ นี่คือ A นะ คอร์ด A แต่เวลาผมจับเนี่ย ผมจับ A อย่างนี้ เหมือนกันนะครับ แต่นิ้วนี้ผมทำให้โล่งไว้หนึ่งนิ้วนะครับ แล้วว่างๆ ให้นิ้วเนี้ยมันติดไว้ อย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่แต่ผมถนัดแบบนี้ และทำไมถึงเล่นแบบนี้ เพราะอะไรครับ เพราะเดี๋ยวเวลาเราจะเลื่อนตำแหน่งเข้าไป มันก็จะทำให้ง่ายขึ้นในการจับคอร์ดอื่นนะครับ อ่ะดู A ดูมือนะครับ มันสามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้นะ ดึงพลังเข้าไปได้เลย บางคนก็จับอย่างนี้ อ่ะโอเค แต่ผมจับอย่างนี้ A เสร็จแล้วต่อไปคอร์ดอะไร B flat เลื่อนเข้ามาหนึ่งช่องครับ ฟึบ นี่เลย เห็นไหม แล้วนิ้วชี้เป็นไง นิ้วชี้มาอยู่ที่สายที่หนึ่งนะ สายหนึ่งช่องหนึ่ง สรุปมันจะห่างกันอยู่เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ห่างกันอยู่หนึ่งช่อง ตรงนี้จับสายอยู่ที่ช่องที่สาม ตรงนี้ช่องที่หนึ่ง มันจะห่างกันอย่างนี้ อ่า โครงสร้างมัน นี่คือคอร์ด B flat นี่คือคอร์ด A คอร์ด B flat ถัดมาหน่อยก็เป็นคอร์ด B ครับ ถัดมาอีกช่องหนึ่งเลื่อนมาอีกช่องหนึ่งก็กลายเป็นคอร์ด C เห็นไหม ตอนนี้เราได้ A B flat B และก็ C ตรงนี้เราได้คอร์ดทั้งสี่คอร์ดแล้วนะครับ หนึ่งคอร์ด สองคอร์ด สามคอร์ด สี่คอร์ด ฟอร์มการจับเหมือนเดิมคือ A B flat ใส่นิ้วชี้เข้าไป คอร์ดนี้ค่อนข้างยากเหมือนกันนะ น้องๆที่เพิ่งหัดเล่นนี่ โอ้โห มัน นิ้วต้องกางออกนะฮะ ฉะนั้น อ่ะ ลองดู นิ้วชี้จับไว้ตรงนี้นะ นี่ สามนิ้วอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ไอ้ตรงนี้ต้องเป็นช่องว่างๆนะ ไม่ ไม่จับอะไรนะครับ นี่คือคอร์ด B flat ตรงนี้เป็นคอร์ด A คอร์ด B flat คอร์ด B คอร์ด C เป็นไง A ทวนนะครับ B flat B และก็คอร์ด C คราวนี้ไปคอร์ด D บ้าง คอร์ด D ก็แค่เลื่อนเข้ามา D แล้วก็ E ครับ E ก็มาอย่างนี้ E แล้วก็ F F แล้วก็ G ครับ โอ้ นี่มันจะจับยากหน่อยนะข้างในเนี่ย อ่ะ แต่เบื้องต้นคอร์ดแถบนี้ก่อนนะฮะ A ครับ สามสายนะ สอง สาม สี่ ช่องเดียวกัน ช่องเดียวกัน เลื่อนมาอีกช่องหนึ่ง นิ้วชี้ใส่กันไปตรงนี้ครับ กลายเป็นคอร์ด B flat จับเหมือนเดิมเลื่อนมาอีกช่องหนึ่งกลายเป็นคอร์ด B เลื่อนมาอีกช่องหนึ่งกลายเป็นคอร์ด C มาอีกช่องหนึ่งครับ ก็กลาย เอ่อ มาอีกห่างมาอีกช่องหนึ่งนะ ก็จะกลายเป็นคอร์ด D คอร์ด A เนี่ย โน้ตตัวหลักมันคือนิ้วไหนครับ นี่ช่องที่สาม เออ สายที่สาม ช่องนี้นะครับ อันเนี้ย เนี่ย นี่ นี่คือคอร์ด A โน้ตตัว A ฉะนั้นเวลาเราเลื่อนเนี่ย เราคิดว่า A A แล้วก็ไป B flat แล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ D ครับ แล้วก็ E สังเกตนะครับ มันจะห่างกันอยู่หนึ่งช่อง เห็นไหม เนี่ย เนี่ยจริงๆแล้วอยู่ในช่องเดียวกันหมดนะ สามนิ้วเนี่ย โอ้ คอร์ดนี้จะฟังดูยากๆอยู่เหมือนกันนะ อ่า แต่หัดไปเดี๋ยวได้นะครับ โครงสร้างคอร์ด A เนี่ย ทำให้เราจับคอร์ดอื่นได้เยอะเลยในนี้นะครับ A B flat B C D E นี่แหละครับ โครงสร้างของคอร์ดแบบ from A แล้วสามารถเลื่อนไปได้อีกหลายหลายคอร์ดเลยทีเดียว อ่ะ ไปลองฝึกกันดูนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย